สวัสดีครับ เสริมใจวัยเกษียณกับป้าดำรางบัวครับ เราพามาดู ต้นไม้ ที่เราเรียกว่า ต้นไม้ดัด นะครับ วันนี้เราพามาดูต้นตะโกดัดครับผม ซึ่งมีรูปร่างแปลกๆ อยู่ภายในพุทธมณฑลนี่เองครับ ได้รับการดูแล นะครับจากเจ้าหน้าที่ นะครับ ตัดหญ้านะครับทำความสะอาด เพราะฉะนั้น ต้นตะโกที่ปลูกเพื่อประดับ ใน สวนหย่อมในพุทธมณฑลตามจุดต่างๆนะครับ จึงดูสวยงามแปลกตา เพราะรูปร่าง ของแต่ละต้นนั้น ไม่เหมือนกันเลยนะครับจะมีรูปทรงที่ สวยงามกันคนละรูปแบบ ตะโกเป็น ไม้ดัดที่ มีการซื้อขายกันในราคาที่ค่อนข้างสูงครับผม แล้วแต่รูปทรง นะครับว่าสวยงามมากน้อยขนาดไหน เขาก็จะนำเอาไป ปลูกที่กระถาง นะครับที่ มีความสวยงามนะครับเพื่อเพิ่ม มูลค่าให้กับต้นตะโก นี่ก็เป็น ความงามอีกด้านหนึ่งนะครับที่ ป้าดำ นะครับ นำมา หรือถ่ายมาให้ ท่านที่เข้าชม เห็นรูปร่างแปลกๆของ กลุ่มต้น ตะโกดัด นะครับ ยิ่งแก่จัดต้นตะโกจะมีสีดำเข้มเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นต้นที่ยังไม่แก่จัด สีก็ยังไม่ดำ และนี่คือ สวนตะโกดัดภายใน พุทธมณฑลครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า เสริมใจวัยเกษียณกับป้าดำรางบัว สวัสดีครับ